โจสวัสดีครับโจสวัสดีครับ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  มาเลยมาเลยพี่กระดุมเอาพี่กระดุมมาเลยเอาเลยช่วยกัน ระวังนะระวังดูดอก กุหลาบนะช่องนี้ครับช่องนี้ครับช่องนี้ครับ ช่องนี้ครับ อันนั้นนะครับ อันนี้ไหน
เอาไหนเอานี้ขึ้นหมด
อันไหนไหนไหนอันไหนขึ้นหน้าขึ้นหลัง ใช่ครับ หมุนหมุนครับ
หมุน
ด้านหน้า
อาจารย์นี้นะ
ตรงเหรอ
หมุนอีกหมุนอีกอีกด้านหนึ่งด้านหนึ่ง โอเค
เขาบอกให้เดิน
ที่คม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 
เขียนป้ายไปหน่อย
พี่ไทยเดินได้ครับ
ป้ายหน่อยได้ครับ
ระวังนะรับตรงนี้ไอ้คมมารับคมมารับคมมารับ
รับนี่หน่อย
โอเคโอเคคมรับแล้ว
ข้างใต้เลย
ไปข้างหน้าอีกนิดนึงครับ
เขารู้ยัง
ดึงกางเกงคมหน่อย
ครับครับอีกนิดนึงนิดนึงโอเค
วางยัง
โอเคนี่ได้นะครับ
ได้แล้วนะ
ได้แล้วจ้ะมุมนี้ ขยับมา
โอเค
ทางนู้นน่ะ
โอเคลงแล้วลงแล้ว ขอดูระนาบก่อน
ลงแล้วลงแล้ว
ข้างบนยกมานี่เหรอ
ไม่ใช่ครับอีกอันหนึ่งครับพี่
อีกแผงหนึ่ง
ฝั่งละสองแผงครับพี่ฝั่งละสองแผงใช่ไหม
สางแผงแล้วดึงประกบ
ไอ้ฝั่งนู้นขยับไปนิดนึง ดึงถอยหลัง พอโอเคได้ไหมได้ครับได้
และอันนี้ประกบไหม
เอาไว้ก่อน
อ๋อไม่ประกบ
เอา
ชั้นที่สาม
ชั้นที่สามฝั่งนี้
โอ้มีชั้นสาม
เอาอันนั้นฝั่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
อันนั้นชั้นฝั่งนี้ดิใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยเลื่อนครับพี่
ไม่อันนู้นอ่ะ
อันที่เลื่อนเข้าได้
เอามาต่อฝั่งนี้แหละ มาต่อมัน
จะเลื่อนหนักเปล่า
ไม่มันต้อง ประกอบทั้งสองฝั่งแหละค่อยเลื่อนมา
นี่ฮะ ทีมนะครับทีมนักแสดงนะครับจากโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปนะครับ มาครับนี่ครับพี่กระดุมผู้กำกับนะผู้ช่วยผู้กำกับมาเลย มาครับ ช่องนี้ครับช่องนี้ครับมาช่องนี้ครับ มาเลยครับ
ครับเต็ม ได้
หลังสูงครับหลังสูง
อันนี้
ไหนนี่นะ
พี่อันนี้อันน้อยพี่อันนี้น้อยหรือเปล่าปิดนะครับมันเข้าอย่างนี้อันบนหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่ใช่พี่อันบนหรือเปล่า
อันแคบใส่ตรงเนี้ย
อันนี้อันบนหรือเปล่าเนี่ยอันนี้
อันไหน
อันนี้อันเล็กนะ
อันนี้ฝั่งนี้
อันนี้ด้านบนหรือเปล่า
เอาดี
นี่ด้านบนหรือเปล่า
ด้านบนฝั่งนี้
นี่ชั้นที่สาม
โอเค
อันนี้แหละ
เขาบอกไม่ใช่ไฟไง
ปิดไหมครับ
มันไม่ได้เขียนตัวเลขไว้เหรอ
ปิดม้วนไหมหรือม้วนนะมันเล็ก อันนี้เหมือนจะเป็นอันนี้นะใช่อันที่สามนะนี่ชั้นที่สามม้วนต้องอันนี้นะ
ใช่ไหม
อันนี้คนที่เทียบเหมาเนี่ย
ด้านบนนี่แหละ
เอาโต๊ะมาตัวโต๊ะวางกันไป
ใส่เลยใส่เลยขาววางก่อนใส่เลย
เอาโต๊ะขาวตัว
ใส่เลยใส่เลยเอาหมุน
โต๊ะขาวตัวโต๊ะขาวตัว นั่นภาพทิ้งอยู่ โต๊ะไหนนั่นข้างหลังอ่ะเอาเลย
แสดงว่าต้องยกไปแผง
มีเลย
มีระวังหลังเดี๋ยววางก่อนเดี๋ยววางถอยครับถอย ถอยเลื่อนถอยหลังครับเลื่อนถอยหลัง ถอยหลังครับ
เสมอ
ลงยัง
ลงแล้วครับปล่อยลง
เสมอไหม
ขยับถอยหลัง
ได้นะครับ
หมุนครับหมุนหมุน
ครับหมุนครับนะครับ ไปปัดไปซ้ายปัดไป ไปครับ
อันนี้ลงไหนเนี่ย
ซ้ายปัดซ้ายปัดซ้ายปัด
ใกล้ๆ
ซ้ายก่อน
มาเขียงมาก่อนเดี๋ยวเดินตรงมาพี่เดินตรงมา
ปล่อยนะปล่อยนะปล่อยนะ
โอเค ดึงมานี่หน่อยนะ ดึงมาหาตัวผมอ่ะดึงมาหาตัวผม
ไม่ไหว
มีซองขายไหมพอดีแม่เขาจะไป ทำบุญ
เดี๋ยวรอใส่กระเป๋า
อ๋อไม่ใช่แม่ก็อยากได้เป็นซองขาว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาแล้วมาแล้ว
มิลหนึ่งก็ยอมเหอะถ้ามิลหนึ่ง
พี่ แบกมาแล้วพี่แบกมาแล้ว
มาแล้ว
เดี๋ยว
มีม้วนไหมครับพี่ม้วนไหมครับหรือว่าเข้าตรงม้วนไหมครับ
พี่แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่แป๊บ
เอา
ไปต่อ
หมุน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 ไปซ้ายปัดซ้ายปัดซ้ายปัดไป ซ้ายปัดซ้ายปัดไป
เอาทางนี้ส่งครับ
โอเค
ด้านนู้นด้านในด้านนู้นด้านใน
ระวังระวังระวังผ้าระวังผ้า
แล้วถูกแล้ว
เอาสรุปยังไง
ด้านนู้นด้านสอง
นี่มันขอบ
เออถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วหมุนกลับหมุนกลับ
โอเค เราต้องหมุน3 ที
ข้างบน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 ผิดข้างบนงง
ระวังผ้านะครับระวังผ้าโดนบน
ครับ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 
เดี๋ยวต่อไปครับ ชิ้นสุดท้ายเนี่ยไม่หนักครับ100 กว่าปอนด์
100 กว่าปอนด์
ก็โอเคนะ
ลงยังลงยังลงแล้ว
เอาละตอนนี้ล่ะ ยกประกบละ
พี่คมอยู่ตรงนั้นเลยเดี๋ยวก้อนใหญ่มา
เหลือฐานบนไว้เป็นความลับใช่ไหมว่าอะไร ยังไม่รู้เลยว่าบนอะไรความลับ
พี่จอร์จจะขยับไหมอ่ะ เดี๋ยวฐานบนมา บนเยอะเลย
ฐานบนหนักประมาณ300 โล
ไม่แล้ว
ชั้นบนเลยชั้นบน ชั้นบนหนักอยู่นะ
เดี๋ยวคันนี้ออกก่อนใช่ไหม
ออกมาแล้วครับพี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ตามเนี่ย
ครับเจอลุงยัง
เลื่อน
รถอยู่ไหน
ยังอย่าเพิ่งเดี๋ยวจะเลื่อนตรงนี้ขยับไว้
รอรถใหญ่ออกก่อนไงแล้วคันเล็กเข้ามา
แล้วไม่มีเพื่อน
มีอยู่ เดี๋ยวมี
เอาเด็กนี่ไงขนาดนี้ชั้นบนลงมา
เอาเลยอยู่ไหน ผมก็เลยรอแล้ว
10 โมงกว่า ชั้นบนเอามาวางก่อนไปยกกองมันก็ได้
รอรถเข้ามาเนี่ย
พี่ตุ้มครับ ได้เลยนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวแกงไอติมน้ำได้หมดเลยครับได้เลยครับได้เลย
เดี๋ยวไป
ครับผม
2 2 2 6
ที่นู่นที่เดียวครับที่นู่นที่เดียวเลยครับ
2,640 ถ้วย
2,200
1,660
2,200 กว่าถ้วย
2,000เท่าไหร่นะพี่เท่าไหร่
2,660
ถึงเหรอ
ถึงเหรอ แถม
ไม่ใช่มันเรียงถ้วยแล้วมันเป็นพื้นที่อาจารย์ก็จัด
อ๋อ
อะไรจัดให้
เอา
หรือว่าต้องออกตังค์
ไม่ต้อง เขาแถมครับพี่เขาแถม2,660นะ ไม่ได้นับสองถ้วยนี้นะไม่
สองถ้วยนี้ แล้วสองถ้วยนี้หายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวจะมีรอยต่อ
ต่อ
ไปได้ไหม
คนละ
พวกรอบสาม
สมัยสงครามฝรั่งเศสเอาเรือเข้ามานี่นะเราดัก
เขามาต่อเลยไหมเนี่ย มาต่อเลยนะ
เรายิงไปลูกเดียวนะมันยิงมาประมาณ40-50
ได้
ลูกเดียวมาลูกแรก
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
เรื่องไงนะมีคนแข่งเนี่ย
เกือบไม่หมดเลยนะซ้อนมา ถ้ามาวางกับต้องใส่เนี่ย
เพราะว่าเขายิงแล้วลูกศิษย์สอนยาก
ง่ายๆเอาขึ้นเลย
คนเปิดโรงเรียนสอนการแสดง
ไม่ค่ะ ใครจะทำอะไรก็ทำเลยค่ะ
แล้วทุเรียนมาไหมเนี่ย
แต่เนี่ยเขาแถมให้นะ เมื่อกี้เขาบอกเขาแถมให้โล่ง มันโล่ง ไม่ 2,600 ทั้งหมดเลย2,600มี5ชั้นเลยเหรอ เจ้านายครับไปดูเจ้านายหน่อย ใครไอ้แจ็คเย้าเหรอ
กล่องเล็กๆกล่องเล็กๆ
นี่
อย่ายุ่งอย่า
ขอร้องอันนี้ไม่ต้องมีใครยุ่งเดี๋ยวผมจัดการเอง
ขอ
100 กว่าปอนด์
ยังไม่เข้าไปช่วย
อะไรนี่ก็จัดการเรื่องมา หนึ่งสองสามระวัง
ทองคำแท้ไหมเนี่ย
เท้าไป
รับหน่อย
ด้านหน้าหนึ่งสอง พี่ตุ้มไปไหนพี่ตุ้มอ่ะ
พี่ตุ้มเอาเลย
โอ้ยอันใหญ่
ระวังระวังนี้ระวังนี้นี่ชั้นที่สี่ชั้นที่สี่ จะไม่หมด ที่พักนี่แหละแล้วก็เป็นรูป
มาแล้วพี่ครับ
เฮ้ยเพราะเราฮะ พี่ตุ้มมาพี่ตุ้มมา พี่ควรระวังพี่ควรนะ โอ้ล้มทับไปละกำเลย เข้าเลยครับเราเข้าหน่อยเข้าหน่อย เลยครับพี่ตุ้มเดินแตะมาเลย เข้ามุมหันหน้ามาโอเค โอเค พ้นครับพ้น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 
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า ตัวยูครับ
ไม่ใช่ครับ
รอบที่หนึ่ง
ครับ
หมุนรอบที่สอง
รอบนึงครับรอบนึง
รอบนึง
เอาหมุนรอบที่สามครบแล้วครบแล้ว
อย่าเพิ่งปล่อยนะครับ
ดึงไว้ดึงไว้หน้าทิ่มดึงไว้ดึงไว้ ขึ้นไปคนพี่ขึ้นไปคนเดี๋ยวเขาขึ้นไปคน
ขึ้นมาจับมือไปเยอะ
ผมดึงเอวให้พี่ควรดึงเอวเขาหน่อยเดี๋ยวล้มหน้าล้มไปเดี๋ยวเลยพี่เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวดึงให้
ไม่เป็นไรทานได้ครับ
ไม่เอาให้ลงเลยเอาไง ไอ้แสงมึงกินไปหลายดอกแล้ว
ฮะเขาบอกเขาหนักโอ้โหเขาก็คิดว่านี่เขามีแผ่นเยอะไงสามชั้นไง 2,600 ชิ้น 2,200 ชิ้นแต่เขามันโล่งเขาเลยเติมให้ครบ 2,600 26ไป 26ออกไปแล้วเมื่อวานนี่ ออกไปลาวไปแล้ว ค่อยๆเข้านะ ให้พี่เคจับอ่ะทิคมให้พี่เคจับระวังโดน สวยค่อยๆ เอาไว้ชิด อยู่ที่พี่พรต้องถามพี่พร เฮ้ย เขาเจ้าออกไงวะระวังนะ